นี่ไง ม้าม หยาบอยู่ จวด แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาดีครับ โอ้ บ่สอง เก็บเข้ามาใบแดงเต็ม สวัสดีครับพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมต่างกันที่เวลาครับ มาครับ ผมมันลวกม้ามแล้วก็มาก้อยครับ เพราะว่ามันสดๆ อ่ะ มันหย่ำบ่ขาดนะครับ ลองหย่ำเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าเป็นสดๆ เราซอยอะ มันหย่ำบ่ขาด มันเหนียวนะครับ แต่ว่าลวกนิดนึงมันนี่ฉ่ำนุ่มๆ นะครับ แล้วเขาก็มาทำการก้อย บ่แม่นก้อย เอาว่าเอิ้นว่า ว้าว มาครับ แซ่บตัว ว้าวนี่ ข้าวเหนียว เฮ็ดนาบ้านเฮาอีสานก็อย่าลืมข้าวเหนียวด้วยครับ แต่คนไทยเขาก็สิกิน เอานี่ไปเทใส่นี่นะครับ เทใส่ข้าวเจ้า แล้วก็มากิน โอ้ย เหนียว หยาบ แต่ว่าแซ่บ ช่วยแต่หนังออกเนาะ ดอกแรกแล้ว เหนียวแล้ว บาด เพื่อนเหนียวมันเหนียนมาจันแท้ <laughs> มาตัวครับนี่ได้เลือดช้ำๆ คำเขาลงไปสดเดียว คำเขาจุ่มไปแดงกันเลยนี่เดียว ค่อยๆยำไปเลยโย กินเร็วคือกินเนื้อไว้ ครับ จำเบะจำเบะ แซ่บด้วย แต่ที่ตะหนังหม่ำมันหยาบนะ เจ้าลงดี บ่ซั่นก็เลาะ หนัง ผมออก กินแต่หม่ำ โอ้ย บ่ง่ายคือตับแล้วครับ ตับง่ายกว่า หนอกคา ผมว่าหยอดก้าน กินกับลาบปลา ลาบเป็ด หัวมันเผ็ดดี บ่แพ้ ข้าวอ่อน ซื้อกล้องมาใหม่ ครับ ไปลองกินส้มปลาจ่อม ครับ มุมก็ดีอยู่ครับ แต่ว่ามันอาจจะบ่ใสคือจั่งกล้องโทรศัพท์นะครับ ผมมัน เอาสำหรับไปงานแอดเวนเจอร์ ตามป่านะครับ หาเซเบ็ดหาปลา ช่องสำรองผม ช่องร้อยวิธีการล้านวิธีทำนะครับ เป็นช่องสำรอง เกี่ยวกับ หาปลา ใส่เบ็ดไปนะ หาเห็ดครับ ท้ายทั่วไปกินปะทะครับ แต่ไปพยายามตัดต่อให้มันเป็นเรื่องเป็นเล่าเป็นเบิ่งสบายสบายครับ วิถีชาวบ้าน พอไปกับไทยพวกนั้นล่ะ มันกินแซ่บอยู่เด้ครับ แต่ว่ามันหย่ำบ่ขาดง่ายนะครับ ม้ามเนี่ย เดี๋ยว ตัวเลือดจักบาท แต่จริงๆ พริกอยู่ แซ่บตัวละ กินสุกกับเปลี่ยนอยู่ครับ หรือว่า ชุดนี้มันต้องได้ปลาไหล โอ้ เผ็ดค่ะ โอ้เลือดมา คักโพด <laughs> หาก่อน ตั้งแต่หลายเบรก ครับ ไปทำงานอยู่ครับ เอาไปไลฟ์ไป นี่มันเกิน นี่ไปบอกมักเมียเขาอีกยากอีก <laughs> ธรรมดาซุ้มของขาดครับ ทีมงานเขามาครับนะครับ แซ่บด้วยกันนะครับ โอ้ยก็คักอยู่แล้ว มามันร้อยเลือดครับ เนี่ย เมนูปราบเซียนนะ น้ำว่า น้ำ เหนียวนอกแต่นุ่มใน ครับ แซ่บอยู่ จะว่าต้อง เป็นกับยำใจเย็นๆแม่นครับ ทักทายกันไปนะครับ ผมก็ ขอบคุณทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ครับ ดีบ่ดีก็ขอโทษขออภัยครับ ตั้งใจแต่ว่าตั้งใจกะ บ่าวจากะ ขอโทษ ไว้ณที่นี้นะครับ ผมก็อาจสิบ่ได้ เฮ็ดออกมานี่ถูกใจสวยๆหรูเท่าใดครับแต่ก็ตั้งใจมาเฮ็ด ครับว่าพี่น้องมักแบบนี้ก็ ครับ วันไหนพอ ลุยไหนก็ลุยครับ ผมว่าผมลูก ว่าไม่ลูกก็ว่าผมคือว่าผม ยังก็เขาเอิ้นว่าอีสานใช่ไหมครับเขาก็กินพื้นบ้านนะครับเป็นบ้านๆแบบ ไปบวงจิปวมจิหลีดครับกินหวกกิน ปลากินก้อยกินงัวกินกล้วยเฮานี่แหละครับ ครับ เฮาใช้อยู่กันครับแต่ว่าผมว่า ไปใส่มาใส่กับสร้างถ้ามีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยผมว่า มัน ถ้าบ่ตั้งใจหาเรื่องกันดีๆนี่ ผมว่ามันไม่มีเหตุหรอกครับ โอ้ มีแต่ พวกไผก็ต้องการคำบอกจาดีๆ ดีบ่เห็นตัว เขาก็บอกดีนะครับมันก็ดีบอกให้ จังอย่างแน่ดอก <laughs> นะครับ มันก็ เลยเวลานี้ตาทำงานผมครับท้องถิ่นครับเดี๋ยวจะว่าขี้โม้ครับ ว่าบ่แม่นเดี๋ยวมื้อหลัง สิให้ไปเบิ่งที่ทำงานนำครับเบิ่งสาวๆนะครับ ผมคุ้มเบิดเลยอยู่หั่น แต่ว่าผมบ่ตำแหน่งบ่สูงกว่าเขาครับ แต้มอ่อนของเขาอยู่ครับแต่ว่า พอไปพอมาอ่ะ สวัสดีครับ โดยเวลามาโยนครับ เบิ่งบ่จบ